NF Farm สวัสดีครับ วันนี้มาสาธิตวิธีการ พ่นปุ๋ยทางใบนะครับ วันนี้เราจะพ่นปุ๋ยสูตร 15-2-17 นะครับ ปริมาณ 40 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ แล้วก็ใช้สารจับใบช่วยในเรื่องของการลดการตึงผิวของพืชนะครับ เพื่อให้ต้นเมลอนสามารถดูดซึมปุ๋ยหรือสารอาหารไปใช้ประโยชน์ได้มากที่สุดนะครับ ก็ ระยะที่เห็นจะเป็นระยะ 2 อาทิตย์กว่าหลังการย้ายปลูกนะครับ ก็คือใกล้จะผสมดอกแล้ว การฉีดพ่นก็คือให้ปัดจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะครับ เพราะว่า ปากใบจะอยู่ด้านล่างนะครับ ให้สังเกตหัวพ่นนะครับ มันจะงอขึ้น ควรใช้หัวพ่นแบบงอขึ้นนะครับ จะช่วยในเรื่องของการ พ่นได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ก็ฉีดพ่นด้าน ขวาและก็กลับด้านซ้ายนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จ1แถว คือที่สาธิตให้ดูเพราะว่าจะให้เห็นความสำคัญของการให้ปุ๋ยทางใบนะครับ เพราะว่าถ้าเราปลูกในวัสดุปลูกมันจะ มีธาตุอาหารไม่ครบถ้วนนะครับ ซึ่งเราต้องช่วยให้พืชได้รับธาตุอาหารที่ครบถ้วน ซึ่งทางใบนี่คือจะให้ผล ดีและเร็วมากนะครับ เห็นผลชัดเจน แต่ควร ใช้ให้ถูกปริมาณนะครับ เพราะว่ามัน ตอบสนองได้เร็ว ถ้าเกิด ใช้ปริมาณเข้มมากเกินไปอาจมีผลกับพืชได้นะครับ ก็ ให้ชมประมาณนี้นะครับสำหรับ คลิปการฉีดพ่นปุ๋ยทางใบ หวังว่าคงมีประโยชน์กับผู้ที่เริ่มทำเมลอนนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามชมคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ